ผมจะพามาดูวิธีสลับยอดนะครับ การสลับยอดคือเอายอดพันธุ์ดีทั้งสองฝั่ง อีกฝั่งอีกตัวสีเขียวนี้ เป็นพันธุ์ก้านยาวครับพันธุ์ก้านยาว ผมตัดยอดพันธุ์ก้านยาวออก ตัดยอดพันธุ์ก้านยาว ทิ้งก็ไม่ดี เพราะมันเป็นพันธุ์ดีทั้งคู่ ผมก็มาต่อกับที่พันยอดของ หมอนทอง ส่วนยอดหมอนทองก็มาต่อที่ ก้านยาวคือสลับกัน เป็นการสลับกัน วันนี้เป็นวันที่2มิถุนายนนะครับ วันที่2มิถุนายน ผมต่อวันนี้เวลา12มิถุนายนเวลา ประมาณ9โมงกว่าๆ9โมงวันที่2มิถุนายน ใช้พันธุ์ดีทั้งคู่ ยอดพันธุ์ดีทั้งคู่ เปลี่ยนแค่สลับคือยอดของก้านยาวเอาไปอยู่ที่ หมอนทอง ทำไมผมถึงทำอย่างนี้ เพราะผมยังไม่มีต้นพันธุ์ นะครับ ต้นพันธุ์ผมยังไม่มี ผมก็ใช้วิธีสลับยอด เพื่อให้มันต้นหนึ่งให้มันได้สัก3,000คือทีเอ็นวันต้นก้าหนึ่งผมจะได้มี3,000คือ พันหมอนทอง พันก้านยาว แล้วก็พันมูนซังกิม นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกประมาณ7วัน แต่ผมจะถ่ายให้ดูทุกวันทุกวันแหละครับ เพราะถ้าใบของไอ้ กิ่ง ที่มาต่อยอดเนี่ย มันไม่เหี่ยวไม่แล้วก็ถือว่าผม ทำผลประสบผลสำเร็จ ผมเคยต่อแต่ ต้นไม้อื่น แต่ต้นทุเรียนผมยังไม่มาเล่น ผมจะมาเล่นวันนี้ มาเริ่มวินาทีนี้ ผมจะลองดูว่ามันจะเหมือนกันไหม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ยาก ผมเคยต่อต้นเฟื่องฟ้ามี4 5 6สีอะไรแต่ผมจะเอาตัวนี้มาต่อ ผมจะตัดยอดมาทิ้งผมก็เสียดาย นะครับ ลอง ดูตอนต่อไปถ้าสำเร็จก็คือ ไอ้วิชาการต่อกิ่ง เดี๋ยวผมจะทำคลิปส่งให้เป็นเรื่องเป็นราวทีหลัง แต่ต้องการทำนี่มันกิ่งมันเล็กมากนะครับนะ กิ่งมันเล็กมาก เล็กจะไม่รู้จะเล็กเท่าไหร่แล้ว ต้องใช้ความวิชาใจเย็นอย่างสูงสุดเลย ครับ โอเคขอบคุณมาก คลิปนี้ เป็นคลิป เล่นๆ คลิปแรกๆ คลิปเริ่มการทำทุเรียนการต่อยอดสับสลับกิ่งยอดทุเรียนครับ ขอบพระคุณมากนะครับ